สวัสดีครับเจ๊
เอ้าถือถ้วยมาทำไมเนี่ย
อยากได้อะไรฟรีๆกระแทกปาก
นู่นไปกินกับลูกพี่มึงนู่น
อ่าอุ้ยอยากได้อะไรฟรีๆกระแทกปาก
มึงกินข้าวหรือยัง
ยังเลยครับ
เจ๊มึงทำขนมจีนน้ำยา เนื้อ เป็นเนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อวัว จะแซ่บปะ
กินน้ำเนี่ย
กินเยอะไหมล่ะ
ก็เต็มถ้วยอ่ะ
มามึงเอาไปเลยดีกว่า เอาจริงเหรอ
ได้เหรอ ได้เหรอ
ไม่ได้ ให้คนอื่นกินด้วยทำมากินหลาย ๆ คนหน่อย หิวข้าวไหมล่ะ
อยู่ไหม
สามจับพอไหม
ขอห้า
กูให้หก ยีหน่อยท่านไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นี่ว่ะ
เรียบร้อย
ล้างมือแล้ว
อ๋อ ขอดูมือหน่อยได้ไหมครับดำๆนี้เลย
ดำหาอะไรมึงแดงแป๊กหานี้ สงสัยหาจะแดกไหม
แดกครับแดกกินครับกินกิน
พูดเพอๆนะ พูดเพอๆนะ
พี่ไม่มีผักเหรอ
อืม อยู่ในหม้อมึงไม่เรียกผักไงวะ เรื่องมากว่ะไอ้เชี่ยโหยเนี่ย น้ำวะเน้นน้ำหน่อยเว้ยเฮ้ย
อุ้ย
อื้อหือ
เล่นน้ำบ่ได้เด้อ
เนื้อแม่งล้นๆเลยหอย เอาของมึงไปก่อน สามจับพอ กูเบิร์นอีกจับหนึ่ง <laughs> ลูกค้าเดินแล้วด้วยวันเนี้ยเพิ่งเสร็จงานด้วยวันเนี้ยเฮ้ยกลัวแค่นี้แหละไม่กินเยอะหรอก ช้อนนี่อื้อหือไปไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าแซ่บเลยว่ะ <laughs> ใส่เนื้อนะข้นๆเฮ้ย ดูดิ โอ้โห
พี่ไปไหน
เออมาดิโคตรแซ่บเลยเฮ้ยเอ้ยต่อรอบสอง
กี่ถ้วย
สอง
สองร้อย
กูว่ากูแดกอยู่ร้านดีกว่าไอ้เหี้ยมึงคิดมันจะมันจับกูแทงแล้วตะเกียบเลยอีห่ามไงกูศูนย์กูศูนย์ว่ะเฮ้ยทำอร่อยเฉยๆแหละมึงอ่ะทำอร่อยจริง มึงก็สวยด้วย แม่งเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไอ้เหี้ยทำข้าวอร่อยอีกต่างหากกูนี่รักมึงว่ะ
นี่เอ๋เหี้ยน้ำด่างอีกสีส้ม
เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ
ใจคอกูไม่ดีฮะมีแถมถั่วงอกมาอีกถุงหนึ่ง.